สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ก่อนหลับก่อนนอนมาพบกับทางช่องล็อคกิ๊กกับอีกจักหนึ่งคลิป กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะล็อคกิ๊กจะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา สรุปเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดังเนาะแล้วก็ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของทั้งเก้าเซียน มาให้ FC ได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกัน ล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทางเก้าเซียนเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับเนาะที่ให้แนวทางโอ้ยที่ติดตามแนวทางบ่ว่าจะเป็นของเซียนใด ติดตามอยู่ตลอดเนาะค่ะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด เด่นรวมเซียนของทั้งเก้าเซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาเลขเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดังของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะจับคู่ชนกันบ่เข้าเนาะต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆ กับแนวทางที่จับคู่ให้ไปบ่ฮอด ไปบ่ถึงเนาะเพราะว่ามันชนกันที่หลายที่สุดเนาะที่ล็อคกิ๊กเอามาลงให้ก็คือมี69เนาะ69เลขกลับหัว ออก66เนาะค่ะเลขปืนแต่ว่าเลขเด่นยังถือว่ายังปังเนาะค่ะ เด่นที่6รองที่5เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะกับแนวทางเด่นรวมเซียนของทั้งเก้าเซียน ถือว่าต่องวด ถือว่ายังต่องวดอยู่เนาะงวดที่แล้วของวันพุธที่ผ่านมาของวันที่28เนาะเข้าไปเต็มๆนี่ก็เข้าไปเนาะอันนี้เบิ่งย้อนหลังจักหน่อยไปต่อกับเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดังเนาะของวันมื้ออื่นนี้เนาะค่ะ วันที่2 เมษายน 2 ทุ่มครึ่งกับเด่นรวมเซียนของทั้งเก้าเซียน เห็นบ่แคปหน้าจอเอาจ้าสำหรับไปต่อกับเลขเด่นรวมเซียนเด่นที่8ค่ะงวดนี้ เด่นที่8รองที่7เลขจับคู่ส้นก็สิมี81 82 83 71แล้วก็73ค่ะแคปหน้าจอคันผู้ใดมักผู้ใดชอบไปกับตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะอ้างอิงก็อ้างอิงมาจากเก้าเซียนดังนี่ล่ะค่ะ เลขจับคู่ชนกันหลายที่สุด เด่นชนกันหลายที่สุด รองแล้วก็รองลงมาเนาะขอให้ปังขอให้มานขอให้เฮงไปต่องวดกับเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนดัง หน้าจอเอาเด้อ ไปต่อของลาวพัฒนาต่องวดของเซียนจิระกันเลยเนาะค่ะ เปิดฤกษ์มา ของเซียนจิระเนาะ ของเก่าเซียนดังนี่ติดเบิ้ลเนาะค่ะ ติดเบิ้ลไม่พลาดกันเนาะ น้อยคนที่หลุดเนาะค่ะ มีน้อย อย่างของเซียนจิระนี่เข้าไปทั้งสองตัวเนาะ ทั้ง 7 แล้วก็ 6 เด่นที่ 7 รองที่ 6 เข้าไปทั้งบนทั้งล่างสำหรับสายวิ่งสายรูด ติดเบิ้ลไว้ เบิ้ลให้ 66 เข้าไปตรงๆ ค่ะ แบบบ่ต้องกลับสำหรับเลขติดเบิ้ลของเซียนจิระ ไปต่องวดนี้เบิ่ง ขอให้ปังต่องวดกับแนวทางของเซียนจิระเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด งวดนี้เพิ่นให้มามี 8 กับ 9 เด่นที่ 8 กับ 9 ค่ะ สองตัวสี่หาง มี 80 81 90 แล้วก็ 91 ค่ะ เน้นที่ 80 กับ 91 ค่ะ เบิ้ลมี 88 กับ 99 เนาะ ติดเบิ้ลมี 88 กับ 99 สามตัวสามหางมี 980 891 998 เน้นที่ 980 กับ 891 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสามตัวสองหางของเซียนจิระ อ่ะ ผู้ใดสิไปต่อกับแนวทางเพิ่น แคปหน้าจอ ไปต่อไม่รอช้า ช.เชษชัย ต่อด้วย ช.เชษชัยเนาะ อันนี้ก็ปังสุดๆ เหมือนกัน สำหรับมาทั้งสองตัวสายวิ่งสายรูด เด่นที่ 7 รองที่ 6 เข้าไปทั้งสองตัวเลยค่ะ ทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายรูด รูดมาก็บ่มีพลาดแน่นอน แถมยังไม่ต้องกลับเนาะ ติดเบิ้ล ติดเบิ้ลหมานสุดๆ เฮงสุดๆ ของ ช.เชษชัย อ่ะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ งวดนี้วิ่งรูดเพิ่นให้มาเด่นที่ 8 รองที่ 0 สองตัวสี่หางให้มา 81 83 01 03 เน้นที่ 81 กับ 83 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เลขเบิ้ลติดเบิ้ลไว้ 88 กับ 00 เนาะ สามตัวสามหางมี 801 80 803 แล้วก็ 008 เน้นที่ 801 กับ 80 81 กับ 083 คันเว้าผิดก็ต้องขออภัย FC หลายๆ เด้อค่ะ เว้าหลงหน้าหลงหลัง เหลียวเบิ่งเห็นเลขอยู่เด้อ แต่ว่าปากนี่ไป พาไป เว้าไป บ่ถูกตัวเลขเนาะ ค่ะ สามตัว 081 เนาะ แล้วก็ 083 ตัวเน้นตัวเจาะ เลขสองตัวมี 81 กับ 83 เด่นที่ 8 เนาะค่ะ ของ ช.เชษชัย ของลับเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้ากลับขึ้นมาแล้วค่ะสำหรับเลขวิ่ง6อาจจะเป็นตัวรองติดเบิ้ลไว้บ่มีพลาดเนาะสำหรับเลขออกเบิ้ล66ก็ยังถือว่าเดินดีแล้วก็เข้าไปเนาะสำหรับเลขเบิ้ลเลขติดเบิ้ล อันเลขลับนางฟ้าต่องวดเนาะค่ะต่องวดให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดมีเด่นที่1รองที่8 2ตัว4หางมี85 87 15 17เน้นที่15กับ17ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หาง ติดเบิ้ลไว้88กับ11เนาะค่ะ3ตัว3หางมี815 817แล้วก็881เน้นที่815กับ817ค่ะสำหรับเลขลับนางฟ้า เลข3ตัว2หาง2ตัว2หางก็มี17กับ15ค่ะแคปหน้าจอ ไปต่อของมาดามค่ะ ของมาดามคำนวณ นี่ก็ไม่พลาดสำหรับสายวิ่งรูดรูดที่6เด่นที่6ติดเบิ้ล66ไม่พลาดแน่นอน กับแนวทางของมาดามคำนวณ ไปต่อกับแนวทางต่องวดค่ะวิ่งรูดไหมาเด่นที่8รองที่7 2ตัว4หางมี07 08 27 28เน้นที่08กับ28ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข2ตัว2หางเบิ้ล77กับ88นะคะติดด้วยติดเบิ้ลไว้77กับ88 3ตัว3หางมี708 728 778เน้นที่708กับ728ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัว2หางกับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ ไปต่อของซองสุวรรณค่ะซองสุวรรณหลุดไปเนาะ ต้องขออภัย FC แฟนคลับที่ตามต่อเนื่องต่องวดหลุดงวดนี้หลุดไปเนาะค่ะ ไม่เป็นไรไปต่อกับแนวทางต่องวดเพราะว่าของเพิ่นก็เข้าไปต่อเนื่องต่องวดอยู่เนาะ2งวดติดซ้อน งวดนี้เลยหลุดไป ไปต่อกับแนวทางใหม่ ของเดือนเมษายน วันที่2เนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูดให้มาเด่นที่5รองที่7สายวิ่งสายรูดเด่นที่5 2ตัว4หางมี51 71 53 73เน้นที่51กับ53ค่ะตัวเน้นตัวจอเลข2ตัว2หางเบิ้ล55กับ77 3ตัว3หาง751 753แล้วก็775เน้นที่751กับ753ค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัว2หาง ไปต่อกับของซองสุวรรณแคปหน้าจอเอาจ้า แนวทางของทั้งห้าเซียนเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็ลงให้แล้วเดี๋ยวล็อกกิ๊กสิรีรันของสี่เซียนอีกหนึ่งครั้งให้ FC ได้ติดตามในช่อง ในคลิปนี้ไปพร้อมกันอีกเนาะ สำหรับเซียนซุ่มก็ลงไปให้แล้วเนาะเมื่อเช้านี้ พร้อมกับล็อกกิ๊ก เซียนหนุ่ม แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ล็อกกิ๊กก็สิลงให้อีกครั้งหนึ่ง เป็นสรุปเด่นรวมเซียนเนาะ ก็ลงให้ไปแล้ว ของเซียนซุ่มของเพิ่นก็เข้าไปเนาะค่ะ เมื่อเช้าก็ได้เกริ่นไปแล้ว สำหรับต่องวดของเพิ่นก็เด่นที่ 7 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หางมี 71 72 82 81 เน้นที่ 82 กับ 72 ค่ะ ติดเบิ้ล 77 กับ 88 สามตัวสามหางมี 781 782 778 เน้นที่ 782 ค่ะ ของเซียนซุ่มนะ เซียนซุ่มก็เดินดี เลขติดเบิ้ล ส่วนมากคนก็มองข้ามเนาะค่ะ ก็อยากเอาแต่ตัวเน้นตัวเจาะคือว่าแล้วเนาะ เน้นๆตัวเจาะ แต่ว่าก็ติดไว้ก็ดีเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้กลับ เบิ้ลอย่างเดียว นี่ของเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มเข้าไปที่วิ่ง 4 เนาะ เด่นที่ 4 สองตัวหลุดไป สามตัวบ่เข้าเนาะ ต้องขออภัย แต่สายวิ่งรูดสองตัวมาตัวยังมาเนาะ ยังมาให้เห็น ของเซียนหนุ่มต่องวดวิ่งรูดให้มา 6 กับ 7 ค่ะ เด่นที่ 6 กับ 7 สองตัวมีสี่หาง มี 62 72 63 73 เน้นที่ 63 กับ 73 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล 66 กับ 77 สามตัวสามหางมี 672 673 แล้วก็ 667 เน้นที่ 673 ค่ะ เน้นที่ 673 ค่ะ เลขสามตัวของเซียนหนุ่ม ของเลขมีที่มา เลขมีที่มาเข้าทั้งบนและล่างเนาะ สายวิ่งสายรูด แล้วก็หลักร้อย ถือว่าเดินดีของเซียน ของเลขมีที่มา เข้าไปที่เลขเบิ้ล ติดเบิ้ล แล้วก็วิ่งรูดทั้งสองตัว งวดนี้เนาะค่ะ กับวิ่งรูดของเลขมีที่มามี 6 กับ 8 เด่นที่ 8 และรองที่ 6 สองตัวสี่หางมี 62 82 63 83 เน้นที่ 82 กับ 83 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล 66 กับ 88 สามตัวสามหางมี 682 683 668 เน้นที่ 682 กับ 683 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเลขมีที่มา ต่อกับแนวทาง ของเลขล็อกกิ๊กนะสำหรับเมื่อคืนถือว่าเดินดีแล้วก็เข้าไปค่ะสำหรับสามงวดติดเนาะค่ะของล็อกกิ๊กก็ลงให้เราเมื่อเช้านี้มาพูดคุยกันอีกจักเทื่อหนึ่ง เอามาให้ FC ได้เบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวกันยาวๆเนาะสำหรับเก้าเซียนดัง ของล็อกกิ๊กก็เข้าไปที่วิ่ง6เนาะค่ะวิ่ง6ติดเบิ้ล66เข้าไปเต็มๆแบบบ่ต้องกลับเนาะต่องวดเนาะค่ะต่องวดลาวพัฒนาวิ่งรูดมีเด่นที่8กับ7เด่นที่8กับ7สายวิ่งสายรูด2ตัว4หางมี79 89 71 81เน้นที่89กับ81ค่ะ เบิ้ล77กับ88 3ตัว3หางมี789 781แล้วก็778ค่ะ เน้นที่789กับ781ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลข3ตัว2หางกับลาวพัฒนาต่องวดของมื้ออื่นนี้เนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ FC นอนหลับฝันดี อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ